สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินนี่พาเพลินนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว พี่จินก็มีสาระดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้เฮ็ดกันลองเบิ่งนะคะ ตัวนี้เลย วาสลีน หาซื้อได้ตามโลตัส แมคโครโลตัสนะคะ หรือว่าร้านค้าทั่วไปหรือเซเว่นนะคะ คือตัวนี้บางคนก็ใช้ อาจจะใช้อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้อาจจะมี หรือว่าบางคนอาจจะปลูกไว้นะคะ มะนาว อันนี้มีติดบ้านติดครัวของเฮาอยู่แล้วนะคะ มื้อนี้พี่จินก็มาแนะนำคือว่าเอาวาสลีนกับน้ำมะนาวมาผสมกันนะคะ อันนี้พี่จินก็เตรียมใส่แก้ว แล้วก็เฮาต้องเอาไปเวฟหรือว่าต้มน้ำร้อน แล้วก็เอาวาสลีนใส่แก้วนะคะ เอาไปให้มันร้อน ให้มันละลายนะจ๊ะ ตัวนี้คือเราจะเอามาพอกหน้า คนที่เป็นกระเป็นฝ้านะคะ คือตัวนี้พี่จินก็ไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตมากะจะมาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ คนใดที่เป็นกระเป็นฝ้าเนี่ย เหมือนพี่จินเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ เป็นนิดๆ เฮาก็พอกลงไปเลยค่ะ ลูบลงไปนำหน้าเฮา วาสลีนมันก็เฮ็ดให้ผิวเฮาชุ่มชื้น บ่แห้งกร้านอยู่แล้วเนาะค่ะ สรรพคุณของมัน ทุกคนก็อาจจะเคยใช้อยู่แล้ว มีติดบ้านติดครัวเรือนเฮาไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มะนาวก็หาได้ตามตลาดทั่วไป หรือว่าบางคนอาจจะมีที่ปลูกไว้นำบ้านนำสวนเฮานะคะ เอามาใช้ลองเบิ่งวิธีนี้นะคะ เป็นวิถีบ้านๆ แบบบ้านเฮาเลย เอามาทามาพอกนะคะ พอกหน้านี้แนะนำให้พอกประมาณ 5 นาทีนะคะ แนะนำให้พอกตอนกลางคืนนะคะ อาบน้ำก่อนนอน พอกไว้ 5 นาที น้ำมะนาวนะคะ มันจะมีแบบเป็นกรด มันเป็นกรดของผลไม้นะคะ มีกรดอยู่แล้ว AHA มันเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮาบาง ไวต่อแสงนะคะ เวลาเฮาพอกหน้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่ครีมบำรุงผิวไปนำนะคะ แนะนำให้ใส่ก่อนนอนนะคะ ให้พอกก่อนนอน อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ทิ้งไปเลย พอกผิวกายก็ได้นะคะ ผิวกายเฮาก็พอกไว้ประมาณ 30 นาที เฮาก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดออกนะคะ เพราะว่าวัสลีนมันเหนียวนะคะ มีความเหนียว เพื่อที่เฮาจะล้างออกง่าย เฮาต้องเอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วก็เอามาเช็ดก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะได้ออกง่ายล้างง่ายนะคะ อันนี้พี่จินก็เห็นเขาเฮ็ดมาก็เลยเอามาลองรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะ ใครว่างๆก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ พอกทิ้งไว้ ประมาณ 5 นาทีนะคะ วาสลีนก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ บีบลงไปผสมเลย ผสมคนให้เข้ากันนะคะ ผู้ใดบ่มีเตาไมโครเวฟก็ให้ต้มน้ำอุ่นแล้วก็เอาแก้วใส่วาสลีนลงไปแช่ไว้นะคะ ให้มันละลาย เพื่อมันจะเข้ากับน้ำมะนาวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้พี่จินก็มาลองเบิ่ง ทุกคนผู้ใดอยากสนใจอยากจะเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดเบิ่งได้เด้อค่ะ นี่ก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที โอเคนะคะ ถึง 5 นาทีแล้วเราก็เช็ดออกเลย เอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วจ้า มาเช็ดออก มันจะเช็ดออกง่าย แล้วเราไปล้าง มันก็สิออกง่ายเนาะค่ะ เพราะว่าวาสลีนมันเหนียว เช็ดออกง่ายยิ่งขึ้น ล้างง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ด อยากทำ อยากลองเบิ่งก็ลองได้นะคะ มันจะช่วยบำรุงผิวหน้าเฮา ให้กระฝ้าเฮามันจางลงนะคะ วาสลีนมันก็เฮ็ดให้หน้าเฮามันชุ่มชื่นอยู่แล้วนะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ